มันถึงเวลาแล้วนะฮะ ที่ผมต้องเอาจริงนะฮะ นะครับ ที่แบบว่าเอาจริง ที่แบบว่าผมอ่อน ให้ อ่อนในการเล่นเกมตลอดนะฮะ วันนี้ วันนี้ก็มาถึงแล้วนะฮะ คือผมต้องเอาจริงให้ ทุกคนได้เห็นนะฮะ ว่าผมเก่งแค่ไหน ตอนนี้ ผมหน้าผมอยู่ เออแรงคอนห้าร้อยดาวแล้วนะฮะ ไม่ค่อยอยากจะพูดมากนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราตัดไปตอน ที่อยู่ในเกมนะครับ อ่า ตอนนี้เราก็มาอยู่ในเกมแล้วนะฮะ ผมจะเล่นตัวนี้แล้วกันนะฮะ เออ อะไรดีวะ เล่นอะไรดีวะ เออ อะไร จะเล่นตัวกระโปงกระโปงแล้วกันเนาะ อืม อ่อนให้พวกกระ อ่อนให้พวกไอ้พวกกระโปงอะอ่อนให้พวกไก่ไก่กากาเออ ผมจะเล่นเป็นอันเนี้ยกันเนาะ อะไรวะเขาเรียกว่าอะไร เออ เล่นตัวอะไรดีวะไอ้เหี้ยเอ้ย ผมแบบ เกือบเล่นทุกตัวฮะ ผมไม่รู้จะเล่นอะไรดีฮะ แต่ผมจะเล่นตัวนี้แล้วกันนะฮะ ไอ้เพื่อนมันขาแท้งว่ะ เดี๋ยวเล่นโอเมน เอ้ย เดี๋ยวเล่นโอเมนแล้วกันนะฮะ ซอยซอยเอา ผมเล่นโหดมากเลยนะโอเมนเนี่ย ผมไม่ค่อยอยากจะพูดมากนะฮะ พอดีแบบว่า ยังไงอะ โอ้ ผมเล่นแบบว่าโอเมนนี่ โหดมากนะฮะ ไม่เคยตายเลยฮะ เออ จะเล่นอันนี้แล้วกันฮะ ดาดาดัน หืม ดูนะว่าจะเจอกับตัวอะไร โอ้โห โอ้โห โห มีแท้งก็ตัว ตัวไก่ๆมาหมาครับเนี่ย มาหลอดเนี่ย ช้างเนี่ย โอ้โห อะไรวะเนี่ย โอ้โหเฮ้ย โอ้โห โอ้โห มาเป็นท่อนเลยนะฮะ แต่ละชื่อ ไอ้สัตว์ โอ้โห มาเป็นท่อนแล้วฮะ แต่ละชื่อเนี่ย แม่งเอ้ย ผมได้อย่างชอบเลยชื่อ นะฮะ ตอนนี้มาอยู่ในเกมแล้วนะฮะ อ่า มันเป็นเป้าชี้ให้ผมไปทางเนี้ย ก็ไปแล้วกันเนาะ ตอนแรกผมจะออกว่า ผมจะออก ออกดาบทารอนก่อนนะฮะ ตอนนี้ ต้องสม ต้องสมชื่อนะฮะ มหาเทพฟันสังหารนะฮะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโห มาดิ มาหลอด มึงเก่งเหรอ มึงเก่งเหรอ อืม ผมไม่อยากจะยุ่งกับคุณอ่ะ โอ้โห ผมจะตาย เอ้ย มาดิ มาดิ กูซอยมึงอ่ะ กูซอยมึงอ่ะ โอ้โห มึงเล่นกูได้เลย เจ้ย กูตาย ช่วยหน่อย ฮัลโหล ได้ยินผมไหม โอ้ผมโดนปาดแป๊บเดียวก็ตายแล้วนะฮะ
I'm so excited to be
เพื่อนแม่งไป first blood ให้อีกแล้วก็โดนเอาคืน
Enemy has been defeated.
โอ้ยชอบเลย ยูฮู โอ้โหปาดไม่โดนนะโหไอ้พวกนี้ เฮ้ยมาช่วยหน่อยโอ้โหได้ยืนนิ่งทำไมอ่ะฮัลโหล นะฮะผมขอกลับบ้านก่อนนะฮะ ทิ้งเลนไม่ได้วะแค่ เพื่อนแม่งไปทำอะไรวะโอ้ โหมึงไปเล่นกลางหมดเลย เฮ้ยคิฟี่จะตายตายเรียบร้อย ขอกลับบ้านก่อนฮะแม่ง โอ้โห
I'm so excited to be here.
ดูนะฮะ แม่งแบบไปแจกคิวกันอะสองสองอะเออมันไปแจกกันอะไม่รู้ไปแจกทำไมนะฮะ
An ally has
โอ้โหแวนโดนอีกอะ แวนแวนเล่นดีๆหน่อยแวนแวน <laughs> นะฮะดูนะฮะ โอ้ นะฮะผมเดี๋ยวผมต้องเอาจริงนะฮะ นี่โอ้โหมึงเจอ โอ้โหแวนไก่โอ้โหสุดยอด ใช่ไอ้กากแวนโคตรกากนะฮะแม่งไก่จริงนะฮะ ไม่ได้ใช่ตัวแสดงนะฮะไก่ก็ไก่จริงอะ โอ้โหดูดิดูดิมันโอ้โหเล่นเพื่อนกูจนจนมุมเลย ไอ้ซอยมึงมานี่ไอ้เชี่ยมึงมานี่เออกดอันนี้ยิงตุ้มเออสวยเอ้าไอ้ช้างมึงมานี่มึงจะไปไหนมานี่ไอ้เชี่ยเอ้ย ตายไอ้มึงหนีมึงหนีไม่ได้ตายไอ้เหี้ยตายอะไรเอาไอ้เหี้ยโดนเฉยเอา กูละเออแดกเลยตอนนี้ ดูนะฮะอือหือ ผมต้องเอาป้อมนะฮะเพื่อการซอย คลิปมึงเดินเร็วดิไอไอหัวโปกไอเหี้ยเอ้ยคลิป โอ้กูโดนอีกไอสัตว์เอ้ยกูเจริญเลย อือหือโอ้โดนโดนจะโดนจะโดนจะโดนช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
So excited to be here.
โอ้โหเฮ้ย แวนไก่เนี่ยโอ้โหโคตรโหด ตอนนี้ผมแรงคอนประมาณห้าร้อยดาวแล้วนะฮะผมโหดที่สุดแล้วก็ว่าได้ จะซอยมึงอ่ะไอมาหลอดไอสัตว์ มาดิมาดิมึงจะไปไหนมึงจะไปไหนมึงจะไปไหนเฮ้ยมึงจะไปไหนไอสัตว์มึงจะไปไหนมึงมานี่มึงไปไหนเออตายไปดิเชี่ยบิงบิงหนี นะฮะ ผมเล่นโหดนะฮะดูดิ โอ้เป็นไงโหสามนาทีได้คิวสองตัวเออเป็นไงโคตรโหด ไม่มีใครโหดเท่าผมอีกแล้วนะฮะผมบอกไว้เลยในโลกนี้ก็ได้นะฮะ นี่นะฮะ ดูดูดู โอ้โห โอเมนนี่ผมเป็นตัวหนึ่งที่เล่นเชี่ยวชาญมากนะฮะ ตอยิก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 อะ หนีไรเหี้ยเซฟฟีดมาไอสัตว์ <laughs> ตามกูมาสิจ้าเชฟฟีดเซฟฟีดเอ้ยไอ้เหี้ยมาหลอดมาวะ มาหลอดมาหลอดใจเย็นมาหลอดเราค่อยๆคุยกัน ค่อยๆคุยกันมาหลอดเราเราเป็นเพื่อนกันได้เราใจเย็นๆ เราเป็นเพื่อนกันได้นะมาหลอด โอ้โหเพื่อนโอ้โหเพื่อนมึงไปเล่นคิวเลนกันหน่อย อ้าวอ้าวอ้าวตายแล้วน่ะไอ้เหี้ยตายแล้วน่ะมึงโดนแล้วไอ้โง่ เอ้ยช่วยด้วยกูโดนกูโดนขัง ช่วยหน่อยดิเออจะตายโอ้โหขี้ลุมขี้ลุมขี้ลุมอ่ะหิวหิวหิวเหรอจะหิวให้มากนะไอ้น้อง โอ้ช่วยด้วยโอ้จะตาย โอ้โห โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งมาเต็มเลยมูมัวแต่ฟาร์มอ่ะไอ้พวกนี้ โอ้โหบัตเตอร์ไฟมัวแต่ฟาร์มไอ้ควายเอ้ยชิบหาย เฮ้ยข้างล่างมันเก้าป้อมหน่อยดิเฮ้ยโหเล่นอะไรโอ้ทีมเล่นเจอทีมกับจริงทีมกับกากนะฮะ เจอทีมอย่างนี้ ไปเล่นกับขี้ไปไอ้สัส ผมฟาร์มเองดีกว่านะฮะ โคตรโหดเลยพวกนี้ โหดเชี่ยอะไรสัตว์ชิบหาย ไก่กาอาราเล่เลย อ่าต่อไปผมจะออกพวกคีนะฮะ โอ้โหเดี๋ยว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 โทรศัพท์ ขออภัยนะฮะเมื่อกี้ เน็ตกระตุกว่ะ โอ้โห เอาเข้าดิไอ้เหี้ยเข้าเหี้ยอะไรหลายสัตว์โอ้โหเข้าก็เหี้ยแล้ว ไอ้ช้างไอ้ช้างไอ้ช้างไอ้โง่ไอ้เหี้ยมันมาช่วยดิ โอ้คิกซี่โอ้โห มึงไม่เข้าอ่ะเดี๋ยวกูเข้ากูเข้าตาม น่ะไอ้เหี้ยพอกูเข้ามึงเสือกเข้าเอ้ยพอกูไม่เข้าแม่งเสือกเข้าไอ้เหี้ยพอกูพอกูไม่เข้าพอกูเข้าแม่งเสือกไม่เข้าไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยตายไปเถอะไอ้เหี้ยเอ้ย แม่งอะไรวะ ไอ้พวกนี้ อือหือ เฮ้ยข้างบนมึงกันหน่อยดิเฮ้ยโอ้โหมึงรออะไรวะ ไอ้พวกโง่อย่าหนีดิ ฟาร์มไวๆเหี้ยอะไรมึงไปฟาร์มเองไหมไอ้สัตว์เดี๋ยวกูตบเลย ไอ้เหี้ยบนอยู่ได้ ไอ้เหี้ยมึงเล่นให้ดีๆก่อนเถอะไอ้สัตว์เอ้ย แม่งบ่นอยู่ได้นะฮะ เล่นดีๆก่อนเถอะไอ้เหี้ยก่อนที่จะว่าคนอื่นนะฮะ ไอ้เหี้ยแล้วมึงจะมาฟาร์มทำควยอะไรกันเนี่ย เอาเข้าไปดิโอ้โหมันกูติดตันอะไรวะโอ้ยพวกนี้ ไอ้เหี้ยแล้วนาตายาทำไมมึงไม่ออกของวะน่ะมึงจะสู้เขาได้ไหมน่ะไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้หัวกระดอ เอาช่วยดิ เอายิงดิ ซอยนะฮะ อือหือซอยเลยตอนนี้ โอ้โหตอนนี้ซอยนะฮะ โอ้โหกูโดนลัดอือหือ ให้เพื่อนคิวไปแล้วผมก็ได้ยังได้ assist นะฮะ โอ้โหไอ้เหี้ยฟาร์มอย่างกับไก่กาอาราเล่เลยไอ้เหี้ยเอ้ย มึงฟาร์มไวๆดิไอ้บัตเตอร์ไฟไอ้หัวโปกไอ้เหี้ยเอ้ยกูตบเลย อืมทำคลิปนะฮะ ตีป้อมกันบ้าไอ้สัตว์ตีป้อมป้อมบนเดี๋ยวผมไปตีแบบ ให้ป้อมเสมอกันนะ ไอ้เหี้ยแล้วนาตาย่ามึงไม่ออกของอะไรมึงจะไปสู้เขาได้ไหมเนี่ยไอ้สัตว์มึงเล่นเป็นไหมเนี่ยไอ้เหี้ยนี่ ไอ้เหี้ยเล่นก็ไม่เป็นเสือกจะมาเล่นมึงจะคุยเลยเออมาดิมาดิโอ้โหโง่โง่จัดอะ ยืนนิ่งให้กูตีไอ้ชิบหาย เจอแต่พวกอย่างนี้เลยฮะ อย่างชอบฮะไอ้พวกอย่างนี้ โอ้แล้วโอ้ไอ้พวกนี้นี่ มึงคุยอะไรแหละมึงคุยอะไรแหละสัตว์เอ้ยมึงคุยอะไรเอาแล้วกูเข้าไปยังไงอะโอ้ มันไม่เข้าไอ้บัตเตอร์ไฟโง่โอ้โหโคตรโง่เลยฮะบัตเตอร์ไฟ โคตรโง่นะ ไอสัตว์พอคนอื่นเข้าแม่งเสือกไม่เข้าไอ้เหี้ยพอคนพอคนอื่นไม่เข้าแม่งเสือกเข้าไอ้สัตว์เอ้ย กูเลยอย่างชอบเลยเหี้ยเล่นกวนตีน ไอ้เหี้ยเอ้ยเหมือนมึงเก่งไงมึงไม่ได้เก่งเหี้ยอะไรหรอกไอ้เหี้ย โอ้โหเพิ่งมาออกของเลยไอ้เหี้ยมึงเล่นเป็นไหมเนี่ยไอ้นาตาย่าฝั่งกูเนี่ย สัตว์เอ้ยเล่นยังไก่หมาเลยไอ้เหี้ยเอ้ย ผมอย่างชอบแล้วไอ้พวกไอ้ไอ้แบบเนี้ย โอ้โหไอ้เหี้ยกูโคตรชอบเลยฮะฟาร์มดีๆดิมึงฟาร์มโอ้ไอ้เหี้ยเอ้ยค้างค้าง โอ้โหเมื่อกี้เน็ตเน็ต ping ว่ะ อ้าวเน็ต ping เน็ต ping โอ้โหเน็ตเน็ตผมเน็ตเน็ตไอ้เหี้ยเน็ตเน็ตจะไปแล้วนะฮะอือหือโคตรชอบเลย เฮ้ยโอ้โหเน็ตกู มาดิไอ้เหี้ยแล้วกูจะไปขังมันไหมวะ เอาแล้วมึงเข้ากันมาดิโอ้แล้วบัตเตอร์ไฟมึงเล่นอะไรอ่ะเฮ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ โอ้โหบัตเตอร์ไฟเล่นอย่างไก่หมาเลยเฮ้ยโอ้โหบัตเตอร์ไฟ <laughs> เฮ้ยมึงออกกลางกันแล้วไอ้บัตเตอร์ไฟโอ้มึงเล่นอะไรวะ โอ้โหบัตเตอร์ไฟน่าเล่นแบบนี้นะฮะ มึงไปเล่นเกมมาริโอไปไอ้สัส เล่นเกมแบบนี้มึงไปเล่นเกมมาริโอไปไอ้เหี้ยโอ้ไอ้เหี้ยเอ้ยเล่นอย่างกับไก่หมาเลย หื อ ไอ้พวกโคยไอ้สัตว์อือหือไอ้เหี้ยเอ้ย เล่นแบบนี้ เดี๋ยวผมจะตีป้อมแล้วไอ้เหี้ยกูผมผมไม่ไหวแล้วฮะ มึงก็เล่นเกินปัญญาเกินไอ้เหี้ยเออบัตเตอร์ไฟมึงก็ฟาร์มอยู่นั่นแหละไอ้สัตว์มึงไปไปทำประแสกอะไรเหรอไอ้สัตว์เอ้ย โอ้โหเหี้ย นั่งชะโมชะโมนะฮะ ตีป้อมแวนแวนแวนตีป้อมแวนได้ได้แน่นอน มึงไม่ได้ก็ต้องได้อะไอหัวควย มาดิเป็นไงได้เลยเป็นไง โห ผมขวดนัดเดียวตายเลยนะอืม damage ประมาณห้าพันนะเมื่อกี้เนี่ยโอ้โหอย่างชอบเลยฮะ <laughs> ไอ้เหี้ยดันป้อมได้เหรอ นะฮะตีไปนะฮะตีตีตี ได้นะฮะ อาจจะแพ้คิวนะแต่ก็ได้ป้อมนะฮะ ไอ้พวกนี้ ตีป้อมบ้างนะมึงตีป้อมบ้างนะไอ้กับหัวโปก เอ้ยเอาป้อมเอาป้อมนี้เอาป้อมเอ้ยผมจะเอาป้อมป้อมนี้นะฮะ ถึงจะแพ้คิวแต่ก็ได้ป้อมนะฮะ ชนะก็ได้ได้ป้อม นะฮะต่อไปออกมูรามาสะนะฮะ อืมตีป้อมตีป้อมตีป้อมไป นี่นะฮะได้หนึ่งได้หนึ่งป้อมละ คุยเลยมาหลอดมาดิโอ้โห บอสนี่หว่ามึงไม่เข้ามาไอหัวโปกรอทำมาแสกอะไรอยู่วะไอ้เหี้ยเนี่ย ตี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 หนีช่วยด้วยโอ้ คิกซี่ไอสัตว์คิกซี่มึงมามึงมามึงจะเอาไหมล่ะไอ้เหี้ยมึงจะเอาไหมล่ะมึงจะเอาหัวกูไหมล่ะไอ้กระโปกไอ้หัวควยไอ้หัวควยไอ้หัวควยกูหลบได้เว้ยกูหลบทุกสารสิโอ้ โหเก็บหมดเลย โอ้โหบอกแล้วนะฮะผมโหดนะฮะ โอ้โหเพื่อน ผมไม่ให้เพื่อนคิวนะฮะผมไม่อยากจะเอาจริงนะฮะ เดี๋ยวร้องเดี๋ยว ร้องจากๆนะฮะฝั่งนู้น โอ้โหเอามามาไหวเฮียต้นเกมแม่งแพ้ว่ะบัตเตอร์ไฟเฮีย หลังๆแม่งโอ้โหเล่นดีว่ะ นะฮะตีป้อมฮะพัวพัวนะฮะพัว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 จบเกมฮะผม โอ้โหดูนะฮะใคร โอ้โห ผมต้องได้ เอ็ม วี พี แล้วนะฮะ ไม่เป็นใครไปไม่ได้นะฮะต้องผมต้องได้ เอ็ม วี พี อยู่แล้วนะฮะ อืมนะฮะโอ้ ดูนะฮะว่าใครได้ เอ็ม วี พี ดูนะฮะว่าใครได้ เอ็ม วี พี นะฮะ น่ะ เป็นไง โอ้โห ผมได้ เอ็ม วี พี นะฮะ คนอย่างผมอ่ะ ไม่มี ไม่มี ไม่มีคำว่าไม่ได้นะฮะ ได้แน่นอนฮะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะฮะ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ ตอนนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ผมไปชู